สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามสืบไป
คัดฟ้า นะครับเพื่อที่จะมาให้พร กับชาวบ้านข้าพเจ้าจะขอน้อม
ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับของขนบธรรมเนียม
เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน เมืองพัทยาได้จัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว งานประเพณีกองข้าวเมืองพัทยา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวนสาธารณะลานโพนาเกลือ และวัดหนองใหญ่ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมท้องถิ่น สร้างภาพลักษณ์การท่องเที่ยววิถีไทยให้เป็นที่รู้จัก และส่งเสริมการละเล่นพื้นบ้าน ให้คนในท้องถิ่นได้สืบสานคงอยู่ต่อไป โดยในส่วนของสวนสาธารณะลานโพนาเกลือ มีกิจกรรมการละเล่นพื้นบ้าน สนุกสนาน และน่าสนใจมากมาย ตั้งแต่ช่วงเช้า เก้านาฬิกาเป็นต้นไป อาทิ การแข่งขันยิงหนังสติ๊ก การแข่งขันชักกะเย่อ ตะกร้อลอดห่วง เตะปี๊บไกล กินวิบาก ปริศนาคำกลอนทายโจ๊ก และการสาธิตกีฬาพื้นบ้าน มวยตับจาก รวมทั้งการแสดงศิลปวัฒนธรรม ซึ่งบรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างคึกคักสนุกสนาน สำหรับกิจกรรมภาคกลางคืน เป็นพิธีการบวงสรวงกองข้าว เริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป โดยเป็นพิธีการเช่นเดียวกันทั้งสองแห่ง ซึ่งในส่วนของวัดหนองใหญ่ มีนายปรเมศวร์งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา เป็นประธานในพิธี ร่วมด้วยนายมาโนชหนองใหญ่ รองนายกเมืองพัทยา และสมาชิกสภาเมืองพัทยา พร้อมด้วยคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆ และชาวชุมชนวัดหนองใหญ่ เข้าร่วมงานอย่างคึกคัก ส่วนที่สวนสาธารณะลานโพนาเกลือ มีนายวุฒิศักดิ์เริ่มกิจการ รองนายกเมืองพัทยา เป็นประธานกล่าวเปิดงาน โดยมีนายบรรลือกุลวณิช ประธานสภาเมืองพัทยา พร้อมด้วยสมาชิกสภาเมืองพัทยาเขตหนึ่ง นางสาวภารดีเผือกโสภา ปลัดอาวุโสอำเภอบางละมุง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง พร้อมด้วยประชาชน เข้าร่วมงานอย่างคึกคักเช่นกัน โดยภายในงานมีกิจกรรมการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทย การแสดงรื่นเริงต่างๆ การออกร้านร่วมทำโรงทานจากชุมชน และหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ที่ต่างนำอาหารและเครื่องดื่ม มาบริการให้กับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงาน และไฮไลท์ของงานคือพิธีบวงสรวงกองข้าว และขบวนแห่นางฟ้าเทวดา ที่มาประพรมน้ำมนต์ที่ได้รับการปลุกเสก เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประชาชนผู้มาร่วมงาน ต่อด้วยขบวนแห่ผีป่าที่เรียกเสียงหัวเราะและความสนุกสนานให้แก่ผู้มาร่วมงานได้เป็นอย่างดี ซึ่งผีป่านั้นได้เดินขบวนหยิบขนม อาหารคาวหวาน ที่ประชาชนมาร่วมงานได้ตระเตรียมไว้ให้อย่างสนุกสนาน โดยในส่วนของสวนสาธารณะลานโพนาเกลือ ยังได้มีการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินไทยรถแห่ ที่มาสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชน ที่มาเที่ยวงานประเพณีกลองข้าวเมืองพัทยาในปีนี้อีกด้วย
นางสาว คัสซาอะไร สุกัญญา เบิร์ตนะ นางสาวจามาแสวงหาทรัพย์
สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามสืบไป สามเพื่อแสดงถึงความสมัคร สมานสามัค
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าจะขอน้อมเกล้าปฏิฐานอัญชลีบนมน้อมเหนือเสียนกิโลด เทพยดาจงเปล่งปรีปราโมทมโนสารจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์
ในชุมชนนาเกลือ แล้วก็ชุมชนหนองใหญ่แห่งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ของขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณของพวกเรานะครับในชุมชนที่คิดว่า วันนี้นะครับหลังจากที่กิจกรรมต่างๆที่บ้านหนองใหญ่เนี่ยนะครับยังถือว่าเป็นชุมชนที่ได้มีการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยอย่างสืบเนื่องโดยมาโดยตลอดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ
สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย เจ็ด เปิดเวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง เก้า สาม หก แปด สี่ สนับสนุนโดยล้อปิดพาร์ค คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไปหนึ่งซอย เปิดให้บริการ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ โทร ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หนึ่ง
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy